ตาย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  ใครให้ออกมา ยายเพิ่งอาบน้ำให้ ตาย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  นี่ ดูดิ เข้าบ้านอยู่นี่เจ้าเจ้าพาน้องเข้าบ้านเลยเจ้าพาน้องเข้าบ้าน เจ้าพาน้องเข้าบ้านลูก เอา จักรแหลนไปไหนละ ดูจักรแหลนมันได้ลงบ้านมันสนุก ตายยายตีแน่ๆยายตีแน่ๆเปียกหมดแล้ว อุ้ย <laughs> ข้าวเหนียว มึงเตะน้องดูข้าวเจ้าจะเอาน้องเข้าบ้านเจ้าน้องเข้าบ้านลงไป เจ้า ข้าวเจ้า นั่นนั่นนั่น อย่า ไปทำไงทำไงเอาน้องเข้าบ้านทำไงลูก ทำไง ฮะ ข้าวเหนียวทำไงเอาน้องเข้าบ้านไป ไปเอาน้องเข้าบ้านเร็วๆ ไปลูกไป ดูที่น่ะ ดูที่น่ะมันทำอะไรเนาะไหนมันอยู่ไหนวะ เป็นกระต่ายเลย เปียกหมด โดนยายตีแน่ นี่ จักรแหลนน่ะวายร้ายเนี่ย พาเขาลงมานี่ จักรแหลนเข้าบ้านเร็ว ตายตาย เข้าบ้านเลยอุ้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 ยไปใหญ่ละ ไปเลยไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็วเจ้าเข้าไป เข้าบ้านเข้าบ้าน เจ้า เจ้าพาน้องเข้าบ้านลูก ดู ตัวสีน้ำตาลจะไม่เล่นนี่โมโหละ โมโหละ บอกไม่เล่นไม่เล่น โมโหแล้วไม่เล่นไม่เล่นเจ้ามานี่ เจ้ามาเร็ว อย่าไปนะมันสกปรกนะยายตีนะมาเร็วๆ ไม่เอาไม่เอาเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นลูกเขาไม่เล่นไปไปไปให้มันเล่นอยู่คนเดียว ไปมันมาละ มันชอบสกปรกให้มันเล่นอยู่คนเดียว มาเร็ว มานี่ แอบอีก เร็วๆ เข้าบ้านเร็วๆ เปียกหมดแล้วยายตีแน่ ยายตีแน่ สวย สวยมามามาไปไป พาลูกเข้าบ้านลูกเร็วๆเนี่ยเอามันออกมาอย่างเงี้ยไปมันเปียกหมดแล้วเนี่ย จะไปไหน <laughs> เขาหวีขนให้อย่างดีเลย มึงเล่นสกปรกแบบนี้เหรอเอาสวยอ่ะลูกอ่ะ ดูเขาสวยนะไปไปลูกไปอย่าเอาไปส่งให้เร็วๆมันไปไหนละ อ่ะ ไปพาเข้าบ้านพาเข้าบ้านไปพาเข้าบ้านไป ไปไปข้าวสวยพาเข้าบ้านลูกไป เออบดเลย บดเลยเล่นสกปรกเล่นสกปรก อุ้ย ด่าผัวอีก ผัวพาลูกมาเล่นสกปรก เอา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  เจ้าเหนียวเหนียวเหนียวอย่านะ ไปไปเข้าไปพอละพอละลูกพอละ ข้าวเหนียว พอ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  พอแล้วลูกพอละพอละ ไปเข้าบ้านเร็ว ไปดูลูกดูลูกเร็วๆ ไปดูลูกก่อนเร็วๆเร็ว ไปดูน้องเร็ว ไม่ไป